เอ็ดเวิร์ดชายชราชาวอังกฤษวัย หกสิบห้า ปีตัดสินใจปลีกวิเวกจากความวุ่นวาย ในลอนดอน หลังเกษียณอายุจากงานธนาคารอันยาวนาน เขาซื้อบ้านหลังเล็กๆในหมู่บ้านริมทะเลอันนองเงียบสงบแห่งหนึ่งในคอควายออ่างรอเรือทันทคาตนอนหนูวแหวนออ่างรอลิงลอลิงทันทคาตที่นั่นเขาหวังจะใช้ชีวิตอย่างเรียบง่ายท่ามกลางธรรมชาติอันงดงาม และค้นพบความสงบที่แท้จริงในบั้นปลายชีวิตเอลิซาเบธหญิงม่ายวัย หกสิบ ปีอาศัยอยู่ในบ้านสไตล์วิกตอเรียอันเก่าแก่ เธอเป็นเจ้าของสวนดอกไม้ที่แสนสวยซึ่งตั้งอยู่ติดกับบ้านของเอ็ดเวิร์ด เอลิซาเบธสูญเสียเดวิดสามีของเธอไปเมื่อไม่กี่ปีก่อนด้วยโรคหัวใจนับแต่นั้นเธอใช้ชีวิตอย่างสันโดษปลูกดอกไม้วาดภาพและอ่านหนังสือเป็นเพื่อนบางครั้งโทมัสหลานชายวัย ยี่สิบห้า ปีศิลปินหนุ่มจากลอนดอนจะแวะมาเยี่ยมเยียนเธอนำพาความสดใส และความคิดสร้างสรรค์มาสู่ชีวิตอันเงียบเหงาของเอลิซาเบธ วันแรกที่ย้ายเข้ามาเอ็ดเวิร์ดรู้สึกเคอะเขินและแปลกแยกเขาไม่คุ้นเคยกับวิถีชีวิตแบบชนบทผู้คนในหมู่บ้านดูเป็นมิตรแต่เขาก็ยังรู้สึกโดดเดี่ยวความทรงจำเกี่ยวกับมาการเร็ต อดีตภรรยาที่ยังคงใช้ชีวิตอยู่ในลอนดอนยังคงตามหลอกหลอน บางครั้งเขานึกเสียใจที่ทิ้งชีวิตอันแสนสบายในเมืองหลวงมา แต่เขาก็รู้ดีว่าความสัมพันธ์ระหว่างเขากับมาการเร็ตนั้น ได้ถึงจุดสิ้นสุดมานานแล้วความเหินห่างและช่องว่างระหว่างวัย ทำให้ทั้งคู่รู้สึกเหมือนคนแปลกหน้าที่อาศัยอยู่ร่วมหมู่บ้านเดียวกันเท่านั้น ขณะที่เอ็ดเวิร์ดกำลังเดินสำรวจรอบๆบ้านสายตาของเขาก็พลันสะดุดกับสวนดอกไม้ของเอลิซาเบธดอกไม้หลากสีสัน ส่งกลิ่นหอมอบอวลชวนให้เขาเดินเข้าไปชื่นชมเอลิซาเบธกำลังก้มๆเงยๆตัดแต่งกิ่งกุหลาบอย่างเบามือเธอเงยหน้าขึ้นเมื่อได้ยินเสียงฝีเท้าสวัสดีค่ะเอลิซาเบธเอ่ยทักทายด้วยรอยยิ้มคุณคือเพื่อนบ้านใหม่ใช่ไหมคะสวัสดีครับเอ็ดเวิร์ดตอบกลับรู้สึกประหม่าเล็กน้อยผมเอ็ดเวิร์ดครับยินดีที่ได้รู้จัก ฉันเอลิซาเบธค่ะยินดีที่ได้รู้จักเช่นกันเธอกล่าวสวนของคุณสวยมากเอ็ดเวิร์ดเอ่ยชมจากใจจริงขอบคุณค่ะฉันรักดอกไม้เอลิซาเบธตอบมันช่วยให้ฉันรู้สึกผ่อนคลายผมก็ชอบดอกไม้เหมือนกันครับเอ็ดเวิร์ดบอกแต่ผมไม่ค่อยมีความรู้เรื่องการปลูกเท่าไหร่ไม่เป็นไรค่ะฉันยินดีสอนคุณเอลิซาเบธเสนอ ถ้าคุณต้องการขอบคุณมากครับเอ็ดเวิร์ดรู้สึกดีใจ นั่นคือจุดเริ่มต้นของมิตรภาพระหว่างเอ็ดเวิร์ดและเอลิซาเบธ ทั้งคู่เริ่มพูดคุยกันมากขึ้นแลกเปลี่ยนความรู้เรื่องดอกไม้เอลิซาเบธสอนเอ็ดเวิร์ดเกี่ยวกับวิธีการปลูกและดูแลดอกไม้ชนิดต่างๆส่วนเอ็ดเวิร์ดก็ช่วยเอลิซาเบธ ทำงานหนักๆในสวนเช่นขุดดิน และยกกระถางต้นไม้โทมัสหลานชายของเอลิซาเบธ มาเยี่ยมเธอในช่วงสุดสัปดาห์เขานำหนังสือและแผ่นเสียงคลาสสิกมาฝากโทมัสเป็นคนช่างพูดและเข้ากับคนง่ายเขามักจะชวนเอ็ดเวิร์ดคุยเรื่องงอต่างๆตั้งแต่ศิลปะไปจนถึงปรัชญาเอ็ดเวิร์ดรู้สึกประทับใจในตัวโทมัสเขาชื่นชมความคิดสร้างสรรค์และความเฉลียวฉลาดของชายหนุ่ม โทมัสเองก็รู้สึกดีกับเอ็ดเวิร์ดเช่นกัน เขามองว่าเอ็ดเวิร์ดเป็นผู้ใหญ่ที่ใจดี และน่าเคารพ เอ็ดเวิร์ดเริ่มรู้สึกผูกพันกับหมู่บ้านแห่งนี้มากขึ้น เขารู้สึกอบอุ่น และได้รับการยอมรับจากพวกนอ โดยเฉพาะอย่างยิ่งเอลิซาเบธและโทมัส เขารู้สึกขอบคุณที่ได้พบเพื่อนใหม่ที่ทำให้ชีวิตของเขาไม่เหงาอีกต่อไป เอ็ดเวิร์ดใช้เวลาส่วนใหญ่อยู่ในสวนของเอลิซาเบธ เขาเรียนรู้ที่จะปลูกและดูแลดอกไม้ชนิดต่างๆ เอลิซาเบธสอนเขาเกี่ยวกับชื่อ และลักษณะของดอกไม้แต่ละชนิด รวมถึงวิธีการดูแล และบำรุงรักษา เอ็ดเวิร์ดพบว่าตัวเองหลงใหลในความงาม และความหลากหลายของดอกไม้ เขารู้สึกทึ่งกับวิธีการที่ดอกไม้ สามารถเปลี่ยนสี และรูปร่างไปตามฤดูกาลวันหนึ่ง ขณะที่เอ็ดเวิร์ดกำลังช่วยเอลิซาเบธปลูกดอกทิวลิป เอลิซาเบธก็ถามเขาว่า คุณเคยคิดอยากจะปลูกดอกไม้ เป็นของตัวเองบ้างไหมคะ ผมก็เคยคิดนะครับ เอ็ดเวิร์ดตอบ แต่ผมไม่รู้ว่าจะเริ่มยังไงดี ฉันช่วยคุณได้นะคะ เอลิซาเบธบอก ฉันมีเมล็ดพันธุ์ดอกไม้มากมาย คุณสามารถเลือกเอาไปปลูกได้ตามใจชอบ ขอบคุณมากครับ เอ็ดเวิร์ดรู้สึกซาบซึ้งใจ ผมจะพยายามอย่างเต็มที่ เอลิซาเบธยิ้ม เธอรู้สึกยินดีที่ได้ช่วยเหลือเอ็ดเวิร์ด และเธอก็รู้สึกสนุกที่ได้สอนเขาเกี่ยวกับดอกไม้ เอ็ดเวิร์ดเริ่มลงมือปรับปรุงพื้นที่ในสวนหลังบ้านของเขา เขารื้อแปลงผักเก่า และเตรียมดินสำหรับปลูกดอกไม้ เอลิซาเบธให้คำแนะนำและช่วยเหลือเขาอย่างใกล้ชิด เธอสอนเขาเกี่ยวกับชนิดของดิน ปุ๋ย และแสงแดด ที่เหมาะสมกับดอกไม้แต่ละชนิด เอ็ดเวิร์ดตั้งใจฟังและจดจำทุกคำสอนของเธอ เขาต้องการให้สวนดอกไม้ของเขาออกมาสวยงาม เหมือนกับสวนของเอลิซาเบธ เอ็ดเวิร์ดใช้เวลาหลายสัปดาห์ในการเตรียมดิน และปลูกเมล็ดพันธุ์ เขาตื่นเต้นมากที่จะได้เห็นดอกไม้ของเขาเติบโตและเบ่งบาน เขารดน้ำ พรวนดิน และใส่ปุ๋ยอย่างสม่ำเสมอ ในที่สุด ความพยายามของเอ็ดเวิร์ดก็สำเร็จผล ดอกไม้ในสวนของงอเขาเริ่มผลิบาน ส่งกลิ่นหอมอบอวลไปทั่วบริเวณ เอ็ดเวิร์ดรู้สึกภูมิใจในผลงานของเขามาก เขารู้สึกขอบคุณเอลิซาเบธที่คอยช่วยเหลือ และให้คำแนะนำ เขาเชิญเอลิซาเบธชมสวนดอกไม้ของเขา ว้าวมันสวยมากเลยค่ะ เอลิซาเบธเอ่ยชั่วโมง คุณทำได้ดีมากเอ็ดเวิร์ด ขอบคุณครับ เอ็ดเวิร์ดตอบด้วยรอยยิ้ม ทั้งหมดนี้ต้องขอบคุณคุณ ฉันแค่ให้คำแนะนำเล็กๆน้อยๆเท่านั้นเองค่ะ เอลิซาเบธบอก ที่เหลือเป็นฝีมือของคุณล้วนๆ ถึงอย่างนั้น ผมก็ยังต้องขอบคุณคุณอยู่ดี เอ็ดเวิร์ดพูด ถ้าไม่มีคุณ ผมคงทำสวนนี้ไม่สำเร็จ ฉันต่างหากที่ต้องขอบคุณคุณ เอลิซาเบธพูดบ้าง ตั้งแต่คุณย้ายมาอยู่ที่นี่ ฉันก็รู้สึกมีชีวิตชีวามากขึ้น คุณทำให้ฉันหัวเราะ และยิ้มได้อีกครั้ง ผมก็รู้สึกเหมือนกันครับ เอ็ดเวิร์ดบอก ผมมีความสุขมากที่ได้รู้จักคุณ ฉันก็เหมือนกันค่ะ เอลิซาเบธตอบ ฉันรู้สึกว่าเรามีอะไรหลายๆ อย่างที่คล้ายกัน ใช่ครับ เอ็ดเวิร์ดเห็นด้วย ผมรู้สึกว่าผมสามารถพูดคุยกับคุณได้ทุกเรื่อง ฉันก็รู้สึกแบบนั้นเหมือนกันค่ะ เอลิซาเบธบอก ฉันรู้สึกสบายใจเวลาอยู่กับคุณ ความสัมพันธ์ของเอ็ดเวิร์ดและเอลิซาเบธพัฒนาไปอย่างรวดเร็วจากเพื่อนบ้าน กลายเป็นเพื่อนสนิทและในที่สุดก็กลายเป็นคนรัก ทั้งคู่ต่างรู้สึกอบอุ่น และปลอดภัยเมื่ออยู่ด้วยกัน พวกเขามักจะใช้เวลาในช่วงเย็นด้วยกันเดินเล่นบนชายหาดพูดคุย แลกเปลี่ยนความคิด และความรู้สึก เอ็ดเวิร์ดค้นพบว่าเอลิซาเบธเป็นผู้หญิงที่อ่อนโยน และมีจิตใจดี เธอมักจะเห็นอกเห็นใจผู้อื่น และพร้อมที่จะช่วยเหลือผู้คนที่ตกทุกข์ได้ยาก เอลิซาเบธเองก็พบว่าเอ็ดเวิร์ดเป็นผู้ชายที่อบอุ่น และจริงใจ เขามักจะทำให้เธอหัวเราะ และรู้สึกผ่อนคลาย เขามักจะคอยอยู่เคียงข้าง และให้กำลังใจเธอเสมอ ความรักของทั้งคู่เบ่งบาน ท่ามกลางธรรมชาติ อันงดงามของคอควายออ่างรอเรือทันทคาตนอนหนูวอแหวนออ่างลอลิงลอลิงทันทคาต พวกเขามักจะออกไปเดินป่า ปิกนิกริมทะเลและชมพระอาทิตย์ตกดินด้วยกันในค่ำคืนที่อากาศแจ่มใส พวกเขามักจะนอนดูดาว และพูดคุยกันถึงเรื่องราวต่างๆ ในชีวิต เอ็ดเวิร์ดรู้สึกเหมือนได้ย้อนกลับไปเป็นหนุ่มอีกครั้ง เขารู้สึกมีชีวิตชีวา และกระตือรือร้น เขาไม่เคยคิดเลยว่าตัวเองจะมีความรักได้อีกครั้งในวัยนี้ แต่เอลิซาเบธได้ทำให้เขารู้สึกเหมือนตกหลุมรักครั้งแรก เอลิซาเบธเองก็รู้สึกเหมือนได้พบกับรักแท้ เธอรู้สึกขอบคุณโชคชะตาที่นำพาให้เธอได้มาพบกับเอ็ดเวิร์ด เธอไม่เคยคิดเลยว่าตัวเองจะมีความสุขได้มากขนาดนี้ หลังจากที่สามีของเธอเสียชีวิต แต่เอ็ดเวิร์ดได้เติมเต็มชีวิตของเธอ ทำให้เธอรู้สึกเหมือนได้เกิดใหม่อีกครั้ง ความรักของเอ็ดเวิร์ดและเอลิซาเบธเป็นเหมือนสายน้ำที่ไหลริน หล่อเลี้ยงชีวิตของทั้งคู่ให้กลับมามีชีวิตชีวาอีกครั้ง ท่ามกลางความเงียบสงบของหมู่บ้านริมทะเล พวกเขากลายเป็นส่วนหนึ่งของกันและกัน เติมเต็มช่องว่างในหัวใจที่เคยว่างเปล่า พวกเขาสัญญาว่าจะอยู่เคียงข้างกัน ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้น ความรักของพวกเขาเป็นเหมือนบทกวีที่บรรเลงท่ามกลางธรรมชาติ อันงดงาม เป็นความรักที่เรียบง่าย แต่ลึกซึ้ง เป็นความรักที่เกิดขึ้นในวัยแต่กลับงดงาม และเปลี่ยนไปด้วยความหมาย ทุกๆเช้า เอ็ดเวิร์ดจะตื่นขึ้นมา พร้อมกับความรู้สึกสดชื่น เขามักจะเดินไปที่สวน เพื่อรดน้ำดอกไม้ และพูดคุยกับเอลิซาเบธที่กำลังดูแลสวนของเธออยู่เช่นกัน บางวันพวกเขาก็จะออกไปเดินเล่นที่ชายหาด หรือปีนเขาเพื่อชมวิวทิวทัศน์ อันสวยงามของคอควายออ่างรอเรือทันทคาตนอนหนูวแหวนออ่างลอลิงลอลิงทันทคาตในตอนเย็น พวกเขามักจะทำอาหาร รับประทานร่วมกัน บางครั้งโทมัสก็จะมาร่วมรับประทานอาหารด้วย และเล่าเรื่องราวต่างๆ เกี่ยวกับชีวิตในลอนดอนให้ฟัง เอ็ดเวิร์ดรู้สึกเหมือนได้กลับมาเป็นเด็กอีกครั้ง เขารู้สึกสนุกสนานและมีความสุขกับทุกช่วงเวลาที่ได้อยู่กับเอลิซาเบธและโทมัส เขาไม่เคยคิดฝันมาก่อนว่าชีวิตหลังเกษียณของเขาจะเต็มไปด้วยความสุขและความอบอุ่น มาก่อถึงเพียงนี้ เขาเคยคิดว่าตัวเองจะต้องใช้ชีวิตอย่างโดดเดี่ยวและเหงาหงอยไปจนวันตาย แต่เอลิซาเบธได้เข้ามาเปลี่ยนชีวิตของเขา อย่างสิ้นเชิงเธอทำให้เขารู้สึกเหมือนได้เกิดใหม่และค้นพบความหมายที่แท้จริงของการมีชีวิตอยู่เอ็ดเวิร์ดรู้ดีว่าความสัมพันธ์ของเขากับเอลิซาเบธอาจดูแปลกในสายตาของคนอื่น พวกเขาอายุต่างกันและมาจากพื้นเพที่แตกต่างกันแต่สำหรับเอ็ดเวิร์ดแล้วเอลิซาเบธคือผู้หญิงที่สมบูรณ์แบบที่สุด เธอเป็นคนฉลาดมีเสน่ห์และมีอารมณ์ขันเธอเป็นคนที่ทำให้เขารู้สึกมีค่าและเป็นที่รักเหนือสิ่งอื่นใดเธอเป็นคนที่ทำให้เขารู้สึกมีความสุขอย่างแท้จริงเอ็ดเวิร์ดไม่สนใจว่าคนอื่นจะคิดอย่างไรเขารู้เพียงว่าเขาต้องการใช้ชีวิตที่เหลืออยู่กับเอลิซาเบธเขาต้องการตื่นขึ้นมาในทุกๆเช้าและเห็นใบหน้าของเธอเป็นสิ่งแรกเขาต้องการใช้เวลาในแต่ละวันกับเธอพูดคุยหัวเราะและแบ่งปันความสุขและความทุกข์ร่วมกันเขาต้องการแก่เฒ่าไปพร้อมกับเธอและอยู่เคียงข้างเธอจนลมหายใจสุดท้ายความรักของเอ็ดเวิร์ดและเอลิซาเบธเป็นเหมือนดอกไม้ที่เบ่งบานในฤดูใบไม้ผลิ มันเป็นความรักที่สดใสสวยงามและเต็มไปด้วยความหวังเป็นความรักที่พิสูจน์ให้เห็นว่าอายุเป็นเพียงตัวเลขและไม่มีคำว่าสายเกินไปสำหรับการเริ่มต้นใหม่คืนหนึ่งขณะที่เอ็ดเวิร์ดและเอลิซาเบธกำลังนั่งดูดาวด้วยกันเอ็ดเวิร์ดก็พูดขึ้นว่าเอลิซาเบธผมรู้ว่านี่อาจจะเร็วเกินไป แต่ผมคิดว่าผมตกหลุมรักคุณคู่แล้วเอลิซาเบธหันมามองเอ็ดเวิร์ดด้วยแววตาที่อ่อนโยนฉันก็คิดว่าฉันก็ตกหลุมรักคุณเหมือนกันค่ะเธอกล่าวฉันไม่เคยคิดเลยว่าฉันจะมีความรักได้อีกครั้งหลังจากเดวิดจากไปแต่คุณทำให้ฉันรู้สึกเหมือนได้กลับมามีชีวิตอีกครั้งผมก็รู้สึกเหมือนกันครับเอ็ดเวิร์ดบอกผมไม่เคยคิดเลยว่าผมจะมีความสุขได้มากขนาดนี้ในวัยนี้แต่คุณทำให้ผมรู้สึกเหมือนได้ย้อนกลับไปเป็นหนุ่มอีกครั้งทั้งคู่โอบกอดกันท่ามกลางแสงดาวที่ส่องประกายพวกเขารู้สึกขอบคุณสำหรับความรักที่ได้พบเจอและสัญญาว่าจะทนุถนอมและรักษาความรักครั้งนี้ไว้ให้นานที่สุด วันเวลาผ่านไปความรักของเอ็ดเวิร์ดและเอลิซาเบธก็ยิ่งลึกซึ้งมากขึ้นพวกเขากลายเป็นส่วนหนึ่งของกันและกันไม่สามารถแยกจากกันได้โทมัสสังเกตเห็นความเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นกับคุณยายของเขาเขารู้สึกยินดีที่เห็นเอลิซาเบธมีความสุขอีกครั้งเขาคิดว่าเอ็ดเวิร์ดเป็นคนดีและเหมาะสมกับคุณยายของเขา โทมัสสนับสนุนความสัมพันธ์ของทั้งคู่อย่างเต็มที่เขามักจะชวนเอ็ดเวิร์ดและเอลิซาเบธออกไปทำกิจกรรมต่างๆด้วยกันเช่นไปเดินเล่นที่ชายหาดไปดูหนังหรือไปรับประทานอาหารที่ร้านอาหารโทมัสรู้สึกเหมือนว่าตัวเองมีครอบครัวเพิ่มขึ้นอีกหนึ่งคนเขารักและเคารพเอ็ดเวิร์ดเหมือนกับเป็นคุณตาแท้ๆของเขาความสัมพันธ์ของเอ็ดเวิร์ดและเอลิซาเบธเป็นที่รับรู้ของคนในหมู่บ้านบางคนรู้สึกแปลกใจที่เห็นชายหญิงที่มีอายุต่างกันมากคบหากันแต่ส่วนใหญ่แล้วผู้คนต่างก็รู้สึกยินดีที่เห็นทั้งคู่มีความสุขพวกเขาคิดว่าเอ็ดเวิร์ดและเอลิซาเบธเป็นคู่ที่เหมาะสมกัน และดูมีความสุขมากเวลาอยู่ด้วยกัน นี่คือสวนของเรา เอ็ดเวิร์ดพูด ขณะพาเอลิซาเบธ เข้ามาในสวนหลังบ้าน มันอาจจะไม่สวยเท่าสวนของคุณ แต่ผมก็ตั้งใจทำมันอย่างเต็มที่ เอลิซาเบธมองไปรอบๆสวน เธอเห็นดอกไม้ หลากหลายชนิด กำลังบานสะพรั่ง ส่งกลิ่นหอมอบอวล มันสวยมากเลยค่ะเอ็ดเวิร์ด เธอกล่าว คุณปลูกดอกไม้เหล่านี้ทั้งหมดเลยเหรอคะ ครับ ผมได้เรียนรู้วิธีการปลูกและดูแลดอกไม้ จากคุณเอ็ดเวิร์ดตอบ ผมอยากจะสร้างสวนที่สวยงาม เหมือนกับสวนของคุณ คุณทำสำเร็จแล้วค่ะ เอลิซาเบธพูด สวนของคุณสวยมาก และฉันก็ภูมิใจในตัวคุณมากค่ะ เอ็ดเวิร์ดรู้สึกตื้นตันใจ กับคำพูดของเอลิซาเบธ เขารู้สึกขอบคุณสำหรับความรัก และการสนับสนุนที่เธอมีให้เขาเสมอมา ขอบคุณครับ เอลิซาเบธ เขากล่าว ผมไม่รู้จะขอบคุณคุณอย่างไรหมดสำหรับทุกสิ่งที่คุณทำให้ผม ฉันต่างหากที่ต้องขอบคุณคุณ เอลิซาเบธพูด ตั้งแต่คุณย้ายมาอยู่ที่นี่ ชีวิตของฉันก็เปลี่ยนไป ในทางที่ดีขึ้น คุณทำให้ฉันกลับมามีความสุขอีกครั้ง และฉันก็รักคุณมากค่ะ เอ็ดเวิร์ด ดึงเอลิซาเบธ เข้ามาโอบกอด ผมก็รักคุณครับ เอลิซาเบธ เขากล่าว ผมรักคุณมากกว่าสิ่งใดในโลก ทั้งคู่จูบกันอย่างดูดดื่ม ท่ามกลางสวนดอกไม้ที่เบ่งบาน ความรักของพวกเขาเป็นเหมือนบทกวีที่บรรเลง ท่ามกลางธรรมชาติอันงดงาม เป็นความรักที่บริสุทธิ์และยั่งยืน เป็นความรักที่เกิดขึ้นในวัยหาลักแต่กลับงดงาม และเปลี่ยนไปด้วยความหมายในค่ำคืนที่แสนโรแมนติก บนระเบียงบ้านที่มองเห็นทะเล เอ็ดเวิร์ดคุกเข่าลงต่อหน้าเอลิซาเบธ เอลิซาเบธที่รัก เขากล่าว ผมรู้ว่าเราอายุมากแล้ว แต่ผมก็อยากจะใช้ชีวิตที่เหลืออยู่กับคุณ แต่งงานกับผมเถอะนะ และอยู่เคียงข้างกันตลอดไป เอลิซาเบธ น้ำตาไหลด้วยความตื้นตัน โอ้เอ็ดเวิร์ด ฉันก็รักคุณ เธอกล่าว แน่นอน ฉันจะแต่งงานกับคุณ ทั้งคู่โอบกอดกัน ท่ามกลางแสงจันทร์ที่สาดส่อง พวกเขารู้สึกเหมือนฝันไปและขอบคุณ โชคชะตาที่นำพาให้ทั้งคู่มาพบกัน ข่าวการแต่งงานของเอ็ดเวิร์ดและเอลิซาเบธแพร่สะพัดไปทั่วหมู่บ้าน ทุกคนต่างรู้สึกยินดี และร่วมอวยพรให้กับทั้งคู่ โทมัสรู้สึกมีความสุขมากที่เห็นคุณยายและเอ็ดเวิร์ดมีความสุข เขาเป็นเพื่อนเจ้าบ่าวในงานแต่งงาน และกล่าวสุนทรพจน์ อวยพรให้กับทั้งคู่งานแต่งงานของเอ็ดเวิร์ดและเอลิซาเบธจัดขึ้นอย่างเรียบง่ายในสวนหลังบ้านของเอลิซาเบธ ท่ามกลางเพื่อนสนิท และครอบครัวเอลิซาเบธสวมชุดแต่งงานสีขาวที่เธอตัดเย็บเอง ส่วนเอ็ดเวิร์ดสวมชุดสูทสีเทาที่เขาซื้อมาสำหรับโอกาสพิเศษนี้ ทั้งคู่ดูมีความสุขมาก และเปล่งประกายแห่งความรักออกมาอย่างชัดเจน หลังพิธีแต่งงาน เอ็ดเวิร์ดและเอลิซาเบธใช้ชีวิตคู่ร่วมกันอย่างมีความสุขในบ้านหลังเล็กๆ ริมทะเล พวกเขามักจะตื่นขึ้นมาพร้อมกันในตอนเช้า และเดินไปที่สวนเพื่อรดน้ำดอกไม้ และพูดคุยกัน บางวันพวกเขาก็จะออกไปเดินเล่นที่ชายหาด หรือปีนเขาเพื่อชมวิวทิวทัศน์อันสวยงามของคอควายออ่างรอเรือทันทคาตนอหนูวอแหวนออ่างลอลิงลอลิงทันทคาตในตอนเย็นพวกเขามักจะทำอาหาร รับประทานร่วมกันและพูดคุยกันถึงเรื่องราวต่างๆในชีวิตเอ็ดเวิร์ดและเอลิซาเบธต่างรู้สึกขอบคุณสำหรับความรักที่พวกเขามีให้แก่กันพวกเขารู้ว่าความรักของพวกเขาเป็นสิ่งที่พิเศษ และหายากยิ่งและพวกเขาก็สัญญาว่าจะทนุถนอมและรักษาความรักครั้งนี้ไว้ให้นานที่สุดแม้ว่าเอ็ดเวิร์ด จะมีความสุขกับเอลิซาเบธ แต่เขาก็ยังคงรู้สึกผิดต่อมาการ์เร็ตต่อเขาตัดสินใจเขียนจดหมายถึงเธอเพื่ออธิบายทุกอย่างและขอโทษเธอสำหรับทุกสิ่งที่เกิดขึ้นถึงมาการ์เร็ตเขาเขียนผมรู้ว่า มันอาจจะสายเกินไปที่จะขอโทษแต่ผมก็อยากให้คุณรู้ว่าผมเสียใจจริงๆสำหรับทุกอย่างผมไม่เคยตั้งใจที่จะทำร้ายคุณผมรู้ว่าเราห่างเหินกันมานานแล้วและผมก็โทษตัวเองสำหรับเรื่องนั้นผมหวังว่าคุณจะให้อภัยผมได้และผมก็หวังว่าคุณจะมีความสุขในชีวิตของคุณด้วยความรัก เอ็ดเวิร์ดหลังจากส่งจดหมายเอ็ดเวิร์ดรู้สึกโล่งใจเหมือนได้ยกภูเขาออกจากอกอเขารู้ว่าเขาไม่สามารถแก้ไขอดีตได้แต่เขาก็หวังว่ามาการเร็ต จะให้อภัยเขาและเขาก็สามารถเริ่มต้นชีวิตใหม่กับเอลิซาเบธได้อย่างสบายใจหลายสัปดาห์ต่อมาเอ็ดเวิร์ดได้รับจดหมายตอบจากมาการเร็ต ถึงเอ็ดเวิร์ดเธอเขียนฉันได้รับจดหมายของคุณแล้ว และฉันก็อยากให้คุณรู้ว่าฉันไม่โกรธคุณเลยฉันรู้ว่า เราต่างก็มีส่วนผิดที่ทำให้ชีวิตแต่งงานของเราต้องล้มเหลวฉันเองก็เสียใจที่เราไม่สามารถอยู่ด้วยกันได้แต่ฉันก็ดีใจที่คุณได้พบกับความสุขฉันหวังว่าคุณและเอลิซาเบธจะมีความสุขมากๆและฉันก็ขอให้คุณโชคดีในชีวิตด้วยความรักมาการเร็ตเอ็ดเวิร์ดน้ำตาไหลเมื่ออ่านจดหมายจบเขารู้สึกขอบคุณที่มาการเร็ต ให้อภัยเขาและเขาก็รู้สึกดีใจที่เธอไม่ได้โกรธเขาเอ็ดเวิร์ดนำจดหมายของมาการเร็ตไปให้เอลิซาเบธดูผมได้รับจดหมายจากมาการเร็ตเขากล่าว เธอให้อภัยผมแล้วเอลิซาเบธยิ้มและโอบกอดเอ็ดเวิร์ดฉันดีใจที่ทุกอย่างลงเอยด้วยดีเธอกล่าวตอนนี้คุณก็สามารถเริ่มต้นชีวิตใหม่กับฉันได้อย่างสบายใจแล้วใช่ครับเอ็ดเวิร์ดพูดผมรู้สึกเหมือนได้เกิดใหม่และผมก็พร้อมที่จะใช้ชีวิตที่เหลืออยู่กับคุณ ฉันก็เหมือนกันค่ะเอลิซาเบธพูดฉันรักคุณเอ็ดเวิร์ดและฉันก็มีความสุขมาก ที่ได้อยู่กับคุณผมก็รักคุณครับเอลิซาเบธ เอ็ดเวิร์ดพูดผมรักคุณมากกว่าสิ่งใดในโลกทั้งคู่จูบกันอย่างดูดดื่มท่ามกลางแสงแดดที่สาดส่องพวกเขารู้สึกขอบคุณสำหรับโอกาสครั้งที่สอง ในชีวิตและสัญญาว่าจะใช้ชีวิตที่เหลืออยู่ด้วยกันอย่างมีความสุขและเต็มไปด้วยความรักค่ำคืนหนึ่งหลังจากรับประทานอาหารเย็นเอ็ดเวิร์ดและเอลิซาเบธนั่งคุยกันนอที่ระเบียงบ้านเอ็ดเวิร์ดเอลิซาเบธพูดขึ้นฉันมีความลับจะบอกคุณอะไรเหรอครับเอ็ดเวิร์ด ถามด้วยความสงสัย ฉันท้อง เอลิซาเบธตอบด้วยรอยยิ้ม ดวงตาของเอ็ดเวิร์ดเบิกกว้าง ด้วยความประหลาดใจ คุณพูดจริงเหรอ เขาถาม จริงสิคะ เอลิซาเบธตอบ ฉันไปตรวจมาแล้ว หมอบอกว่าฉันท้องได้สองเดือนแล้ว เอ็ดเวิร์ดลุกขึ้นจากเก้าอี้และโอบกอดเอลิซาเบธ นี่เป็นข่าวดีที่สุดเลย เขากล่าว ผมไม่รู้จะพูดยังไงดี ผมมีความสุขมาก ฉันก็มีความสุขมากค่ะ เอลิซาเบธพูด ฉันรู้ว่าเราอายุมากแล้ว แต่ฉันก็คิดว่าเราสามารถเป็นพ่อแม่ที่ดีได้ แน่นอนครับ เอ็ดเวิร์ดพูด เราจะเป็นพ่อแม่ที่ดีที่สุดในโลกทั้งคู่หัวเราะและโอบกอดกัน พวกเขารู้สึก ตื่นเต้นและมีความสุขกับอนาคตที่กำลังจะมาถึงการตั้งครรภ์ของเอลิซาเบธ เป็นเรื่องที่น่าประหลาดใจสำหรับทุกคนรวมถึงตัวเธอเองด้วย เธอไม่เคยคิดเลยว่าตัวเองจะสามารถตั้งครรภ์ได้อีกในวัยนี้ แต่เธอก็รู้สึกยินดีและขอบคุณสำหรับของขวัญชิ้นพิเศษนี้ เอ็ดเวิร์ด ดูแลเอลิซาเบธเป็นอย่างดีตลอดการตั้งครรภ์เขามักจะทำอาหารที่มีประโยชน์ให้เธอรับประทานพาเธอไปเดินเล่นและคอยอยู่เคียงข้างเธอเสมอโทมัสเองก็รู้สึกตื่นเต้นที่จะได้เป็นคุณลุงเขามักจะแวะมาเยี่ยมเอลิซาเบธและเอ็ดเวิร์ดบ่อยๆและช่วยเตรียมข้าวของสำหรับเด็ก เก้าเดือนต่อมาเอลิซาเบธก็คลอดลูกสาวที่น่ารักและแข็งแรงพวกเขาตั้งชื่อให้เธอว่าโรส ซึ่งแปลว่าดอกกุหลาบในภาษาอังกฤษโรสเป็นเด็กที่น่ารักและร่าเริงเธอมักจะยิ้มและหัวเราะอยู่เสมอเธอเป็นดั่งแก้วตาดวงใจของเอ็ดเวิร์ดและเอลิซาเบธพวกเขารัก และทนุถนอมเธอราวกับเจ้าหญิงเอ็ดเวิร์ดและเอลิซาเบธใช้ชีวิตยังมีความสุขกับโรสในบ้านหลังเล็กๆริมทะเลพวกเขามักจะพาเธอไปเดินเล่นที่ชายหาดปิกนิกในสวนและเล่านิทานให้เธอฟังก่อนนอนโรสเติบโตขึ้นมาท่ามกลางความรักและความอบอุ่นของครอบครัว เธอเป็นเด็กที่ฉลาดมีเสน่ห์และเต็มไปด้วยจินตนาการเธอมักจะวาดรูปแต่งเรื่องและเล่นกับดอกไม้ในสวนเอ็ดเวิร์ดและเอลิซาเบธภูมิใจในตัวลูกสาวของพวกเขามากพวกเขารู้ว่าโรสเกิดมาเพื่อทำสิ่งที่ยิ่งใหญ่และพวกเขาก็สัญญาว่าจะสนับสนุนและให้กำลังใจเธอในทุกๆสิ่งที่เธอเลือกทำหลายปีผ่านไปโรสเติบโตขึ้นเป็นหญิงสาวที่สวยและเก่งกาจจังหวัดเธอได้รับทุนการศึกษาไปเรียนต่อที่มหาวิทยาลัยในลอนดอนเอ็ดเวิร์ดและเอลิซาเบธ รู้สึกภูมิใจในตัวลูกสาวของพวกเขามากแต่พวกเขาก็รู้สึกเศร้าที่เธอต้องจากไปไม่ต้องห่วงนะคะพ่อกับแม่ โรสพูดในวันที่เธอต้องเดินทางไปลอนดอนหนูจะกลับมาเยี่ยมพ่อกับแม่บ่อยๆนะคะพ่อกับแม่จะคิดถึงลูกมากนักโรสเอ็ดเวิร์ดพูดดูแลตัวเองดีๆและตั้งใจเรียนนอนักค่ะพ่อโรสตอบหนูสัญญาว่าจะทำให้พ่อกับแม่ภูมิใจเอลิซาเบธโอบกอดลูกสาวแม่รักลูกนะ โรส เธอกล่าว ดูแลตัวเองดีๆ และอย่าลืม เขียนจดหมายมาหาแม่บ้างนะ หนูก็รักแม่ค่ะ โรสตอบ หนูจะไม่มีวันลืม พ่อกับแม่ และหนูจะเขียนจดหมายมาหาบ่อยๆค่ะ โรสโบกมือลาพ่อกับแม่ของเธอ และขึ้นรถไฟไปยังลอนดอน เอ็ดเวิร์ด และเอลิซาเบธยืนมองจนรถไฟ ลับตาพวกเขารู้สึกทั้งสุขและเศร้าในเวลาเดียวกัน พวกเขามีความสุขที่โรสกำลังจะได้เริ่มต้นชีวิตใหม่ แต่พวกเขาก็รู้สึกเศร้าที่เธอต้องจากไปไกล ไม่ต้องห่วงหรอก เอ็ดเวิร์ดพูดกับเอลิซาเบธ โรสเป็นเด็กที่เข้มแข็งและฉลาด เธอจะสามารถดูแลตัวเองได้ ฉันรู้ค่ะ เอลิซาเบธตอบ แต่ฉันก็อดเป็นห่วงเธอไม่ได้อยู่ดี เราก็แค่ต้องเชื่อใจในตัวเธอ เอ็ดเวิร์ดพูด และคอยสนับสนุนเธออยู่เสมอ คุณพูดถูก เอลิซาเบธตอบ เราต้องเชื่อใจเธอ เอ็ดเวิร์ด และเอลิซาเบธกลับมาใช้ชีวิตตามลำพังในบ้านหลังเล็กๆ ริมทะเล พวกเขารู้สึกคิดถึงโรสมาก แต่พวกเขาก็รู้ว่าเธอกำลังไปได้ดีในชีวิต พวกเขามักจะเขียนจดหมาย และโทรศัพท์คุยกับเธออยู่เสมอ และพวกเขาก็รู้สึกยินดีที่ได้รับรู้เรื่องราวต่างๆ ในชีวิตของเธอหลายปีต่อมา โรสเรียนจบมหาวิทยาลัย และได้งานเป็นนักข่าว ในลอนดอนเธอประสบความสำเร็จในหน้าที่การงาน และเป็นที่ยอมรับของทุกคนโรสมักจะกลับมาเยี่ยมเอ็ดเวิร์ดและเอลิซาเบธที่คอควายออ่างรอเรือทันทคาตนอหนูวอแหวนออ่างลอลิงลอลิงทันทคาตอยู่เสมอ เธอมักจะเล่าเรื่องราวต่างๆ เกี่ยวกับชีวิตในเมืองให้พ่อแม่ของเธอฟัง และพวกเขาก็รู้สึกยินดีที่ได้รับรู้ เรื่องราวต่างๆ ในชีวิตของเธอเอ็ดเวิร์ดและเอลิซาเบธใช้ชีวิตบั้นปลายอย่างมีความสุข พวกเขามักจะนั่งคุยกันที่ระเบียงบ้านมองดูพระอาทิตย์ตกดิน และพูดคุยกันถึงเรื่องราวต่างๆ ในชีวิต พวกเขารู้สึกขอบคุณสำหรับความรักที่พวกเขามีให้แก่กัน และขอบคุณ สำหรับครอบครัวที่แสนอบอุ่น และสวยงามที่พวกเขามีวันหนึ่ง เอ็ดเวิร์ดและเอลิซาเบธ นั่งคุยกันอยู่ในสวน เอลิซาเบธ เอ็ดเวิร์ดพูดขึ้น ผมรู้สึกขอบคุณสำหรับทุกสิ่งที่คุณทำให้ผม คุณทำให้ผมมีความสุขมากกว่าที่ผมเคยคิดว่าจะเป็นไปได้ ฉันก็รู้สึก ขอบคุณสำหรับทุกสิ่งที่คุณทำให้ฉัน เหมือนกันค่ะเอ็ดเวิร์ด เอลิซาเบธตอบ คุณทำให้ฉันกลับมามีความสุขอีกครั้ง และฉันก็รักคุณมากค่ะ ผมก็รักคุณครับ เอลิซาเบธ เอ็ดเวิร์ดพูด ผมรักคุณมากกว่าสิ่งใดในโลก ทั้งคู่โอบกอดกัน ท่ามกลางสวนดอกไม้ที่เบ่งบาน พวกเขารู้ว่าความรักของพวกเขาจะยังคงเบ่งบานตลอดไปเหมือนกับดอกไม้ในสวนที่พวกเขารักหลายปีผ่านไป เอ็ดเวิร์ด และเอลิซาเบธยังคงใช้ชีวิตร่วมกันอย่างมีความสุขในหมู่บ้าน ริมทะเลที่เงียบสงบ พวกเขากลายเป็นส่วนหนึ่งของชุมชน และเป็นที่รัก ของทุกคนเช้าวันหนึ่ง เอ็ดเวิร์ดตื่นขึ้นมา และพบว่าเอลิซาเบธได้จากไปอย่างสงบในอ้อมแขนของเขา เอ็ดเวิร์ดรู้สึกหัวใจสลาย เขารู้สึกเหมือนสูญเสียทุกสิ่งทุกอย่างไปในพริบตา แต่เขาก็รู้ว่าเอลิซาเบธต้องการให้เขามีชีวิตอยู่ต่อไป และเขาก็สัญญาว่า จะทำเพื่อเธอเอ็ดเวิร์ดใช้ชีวิตที่เหลืออยู่อย่างเรียบง่ายในบ้านหลังเล็กๆริมทะเลเขายังคงดูแลสวนดอกไม้ที่เขาและเอลิซาเบธได้ร่วมกันสร้างขึ้นและเขาก็มักจะคิดถึงความรักที่พวกเขามีให้แก่กันเขาเสียชีวิตอย่างสงบในบ้านของเขาหลายปีต่อมา โดยมีรูปถ่ายของเอลิซาเบธวางอยู่ข้างเตียงเรื่องราวความรักของเอ็ดเวิร์ดและเอลิซาเบธกลายเป็นตำนานที่เล่าขานกันในหมู่บ้านริมทะเลผู้คนต่างจดจำพวกเขาในฐานะคู่รักที่แท้จริงผู้ซึ่งพิสูจน์ให้เห็นว่าความรักสามารถเกิดขึ้นได้ในทุกช่วงเวลา ของชีวิตและความรักที่แท้จริงนั้นสามารถเอาชนะอุปสรรคทุกอย่างได้และนี่คือเรื่องราวของเอ็ดเวิร์ดและเอลิซาเบธชายหญิงที่โชคชะตานำพาให้มาพบกันในวัยและมอบความรักที่แสนงดงามให้กับพวกเขาเป็นความรักที่เรียบง่าย แต่ลึกซึ้งเป็นความรักที่เกิดขึ้นท่ามกลางธรรมชาติอันงดงามเป็นความรักที่ยั่งยืนและเป็นอมตะ